เมื่อสุริยนต์สนธยา หมู่นกกาก็บินมา ส สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจัง ป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา มาอยู่เมืองกรุงใจก็พุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดารา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านนา เพื่อนมันว่า ให้อาย ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลง ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะย กจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลง ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูตั้งหลายหนนะเสียบลงเสียบลงตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าตี ยืนมาออดออดซอ ทำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่าว่าหากถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บอันหนุบหนับหนุบหนับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียดี แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าตี ยืนมาออดออดซอ ทำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่าว่าหากถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บอันหนุบหนับหนุบหนับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียดี แม่ เสียดายจัง เฮ้อ เสียดายจัง
อันนี้คุณอาคนสวยของพิธีกรเองนะคะสวยไม่สวยดูคุณอานะคะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะคุณครูเกษมนันตลิศนะคะปัจจุบันท่านได้หลายตำแหน่งมากยาวมากนะคะเอาสั้นๆแล้วกันนะท่านนะประธานสภาวัฒนธรรมค่ะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะรองศาสตราจารย์ดรนายนาวงศ์จันยานะคะประธานบริหารวิทยาลัยเทคโนโลยีวงการจนาค่ะเมื่อสักครู่ท่านได้สนับสนุนการแสดงด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ ท่านต่อไปนะคะท่านหัวหน้าธีรเดชฉันทะนะคะที่ดินจังหวัดพะเยาสาขาดอกคำใต้ค่ะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะ เพื่อเป็นการที่เขาเรียกว่าสมานฉันท์เราต้องมีสุภาพบุรุษมาด้วยนะคะค่ะ ท่านผู้จัดการไพฑูรย์พิรบันค่ะผู้จัดการธกสสาขาดอกคำใต้ค่ะ ท่านจ๋าเอายาลิสมาแจกดอกคำใต้อีกสักคันนะคะค่ะแต่ก่อนจะแจกต้องฝากเงินด้วยนะคะค่ะและท่านต่อไปนะคะท่านพัฒนาการอำเภอดอกคำใต้ค่ะท่านวนิดาด้วงอินค่ะ ค่ะและ อีกหนึ่งท่านสาวสวยของเราที่จะเตรียมเสิร์ฟคะแนนให้กับพิธีกรนะคะคุณโชติกาธนโชติจำกันรอบห้าคนสุดท้ายค่ะ
ครับ ยี่สิบห้าคะแนน
ลงมาหน่อยนึงนะคะ
ครับ แล้วก็การแต่งกายนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบคะแนน
ให้ไปเลยในเรื่องของการแต่งกาย
บุคลิกภาพอีกยี่สิบคะแนน
อันนี้ก็ไม่ยิ่งใหญ่ก็ถึงเวลาที่เรามาพบกับ สาวงามผู้เข้าประกวดนางสาวดอกคำใต้ ในงาน
พานุกุลจำรัด
วันดอกคำใต้งาน
นะครับ
ท่านไหนคะสวัสดีครับท่านที่สอง
รูปหล่อนะครับวันนี้ ท่านที่สองนายอภิสิทธิ์วิชา
ค่ะปัจจุบันน้องเขากำลังศึกษาอยู่
มหาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับปีที่สี่คณะบริหารรัฐกิจ
ค่ะตอนนี้น้องก็กำลังฝึกงานอยู่เทศบาลเมือง กำลังใจอยู่ไหน เงียบอ่ะ
อยู่นี่ครับอยู่ข้างหน้า
ยิ้มหวานไหมคะ ยิ้มหวานขอ กำลังใจหน่อยแล้ว จะไม่สะดวกนะคะเดี๋ยวเรารับตอนโชว์ตัวรอบที่สองนะคะเชิญค่ะน้อง เชิญค่ะ
สวัสดีเจ้า น้องไอซ์หมายเลขสอง นางสาวปิยพรเผ่ากันทะ อายุสาวสองปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเจียงไฮ้เทศบาลตำบลหนองลมส่งเข้าประกวด ขอบคุณเจ้า
อ้าวน้องลมอยู่ไหนน้องลมอยู่ไหน น้องไอซ์นะคะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบห้า
เชียงรายนะครับ
สวัสดีเจ้า หมายเลขสามน้องแตงกวา นางสาวเสาวลักษณ์ถนน อายุสิบเอ็ดปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย คณะวิทยาการจัดการ สาขาการจัดการทั่วไป ชั้นปีที่สามเจ้า ล้านคุณสปอร์ตดอกคำใต้ส่งเข้าประกวดเจ้า ขอบคุณเจ้า
ค่ะ น้องแตงกวา
น้องอุ๋งอิงเบอร์สี่ นางสาวจงกลนีจำรัด อายุสิบเก้าปี อบตห้วยล้านส่งเข้าประกวดเจ้า ขอฮื้อพ่อแม่พี่น้องอำเภอดอกคำใต้ ช่วยเป็นกำลังใจเชียร์น้องอุ๋งอิงด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
อ่าห้วยลานอยู่ไหนห้วยลานอยู่ไหน
โบราณครับ
ปริยาบุญงาม น้องแววค่ะ
แววหมายเลขห้านางสาวจีราปริยาบุญงาม กกตรสพดอกคำใต้ส่งเข้าประกวดเจ้า ขอบคุณเจ้า
ค่ะน้องแววนะคะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร ส่วนสัด สามสิบหก ยี่สิบแปด สาม กิฟค่ะสามารถขยับขาไม้ลงได้ลูกเพื่อบุคลิกภาพของเรา น้องตัวสวัสดีแล้วก็ขยับขาไม้ได้นะคะวันนี้ชื่นชมความสามารถค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีเจ้า น้องกิฟหมายเลขหกนางสาวกาญจนายารังสี ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยพะเยาเจ้า องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปินส่งเข้าประกวดเจ้า ขอบคุณเจ้า
บ้านปีนอยู่ไหน มุมโน้นมุมโน้นโอเคโอเคนะคะน้องกิฟต์หมายเลขหกนะคะอายุ
มุมโน้นนะครับ
ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อย
มหาวิชาภาษาไทย
หก
มหาวิทยาลัยพะเยาครับ
หมายเลขเจ็ดนางสาวอภิญญาสมศรีน้องกุ๊กกิ๊กค่ะ
สวัสดีเจ้า หมายเลขเจ็ดนางสาวอภิยาสมศรี จื่อเล่นน้องกิ๊ก อบตเทศบาล สันโค้งส่งเข้าประกวด ขอบคุณเจ้า
ค่ะหมายเลขสิบ
ผู้ส่งเข้าประกวดนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้งนะครับ
และเครื่องสำอาง เค ซี มิราเคิลค่ะ
นางสาวรณิตานักจื้ออบตป่าสางส่งเข้าประกวดขอบคุณเจ้า
ป่าซางป่าซางเสียงปรบมืออยู่นะ
องค์การบริหารส่วนตำบลป่าซางนะครับความสามารถพิเศษเล่นกีฬารำไทย การศึกษากำลังศึกษาปริญญาตรีสาขาวิชารปศ
รพศรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
รัฐ ครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏ
สวัสดีเจ้า น้องเมย์หมายเลขเก้า นางสาววริษาเภากันทะ อายุ สิบเก้า ปี องค์การบริหารส่วนตำบลคือเวียงส่งเข้าประกวดเจ้า ขอบคุณเจ้า
น้องเมย์นะคะวริษาเผ่ากันทะหมายเลขเก้าอายุ สิบเก้า ปีค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ส่วนสัตว์ สามสิบสอง ยี่สิบหก สามสิบห้า ค่ะ
ผู้ส่งเข้าประกวดนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลคือเวียง ความสามารถพิเศษ ฟ้อนรำนะครับ การศึกษากำลังศึกษาปริญญาตรีสาขาวิชานิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย
หมายเลขสิบนางสาววรารัตน์มูลเทพนะคะ น้องเมย์เหมือนกัน
สวัสดีเจ้า น้องนางสาววรารัตน์บุญเทพ จื่อเล่นจื่อน้องหมี เทศบาลตำบลบ้านท่ามส่งเข้าประกวดเจ้า ขอบคุณเจ้า
บ้านทำอยู่ไหน ค่ะน้องเมย์วรารัตน์มูลเทพนะคะ อายุ ยี่สิบสอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร ส่วนสัตว์ สามสิบ
สวัสดีเจ้า น้ำผึ้งหมายเลขสิบเอ็ด นางสาวปานระวีสุวรรณรัตน์ โครงการชลประทานพะเยาส่งเข้าประกวดเจ้า จะได้เป็นกำลังใจและเชียร์น้ำผึ้งตัวเด้อเจ้า ขอบคุณเจ้า
กองเชียร์อยู่ไหน
สวัสดีเจ้า หมายเลขที่สองน้องนุชนางสาวปรียานุชอุ่นอากาศ เทศบาลเมืองดอกคำใต้ส่งเข้าประกวดเจ้า ขอบคุณเจ้า
ค่ะหมายเลขสิบสองนะคะน้องนุชปริยนุชอุ่นอากาศอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะส่วนสัตว์ สามสิบสามยี่สิบ
กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่หกคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา อบต.ดอนสีชุมส่งเข้าประกวดเจ้า สำหรับวันนี้น้องวิกกี้ก็ขอแรงเชียร์แรงใจและกำลังใจจากผู้แขกผู้มีเกียรติและพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
นะ
เข้าประกวดเจ้า ขอบคุณเจ้า
อบต.ดอกคำใต้อยู่ไหนจ้า เงียบเชียวนะคะหมายเลขสิบสี่ค่ะน้องมัดหมี่อินทิราแสนยากุลนะคะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีอะส่วนสูงนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรส่วนสัตว์ สามสิบสาม ยี่สิบสี่ สามสิบหกค่ะ
ผู้ส่งเข้าประกวดนะครับ องค์การบริหารส่วนตำ
น้องนางสาวนุจรีเงินเย็น หมายเลขสิบห้าน้องบิวเจ้า น้องบิวอายุ ยี่สิบสาม ปี ตอนนี้เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ อยู่ที่โรงเรียนท่ามปินวิทยาคม บริษัททีรีฟไทยแลนด์ส่งเข้าประกวดเจ้า สุดท้ายนี้น้องบิวก็ขอจะฝาก พ่อแม่พี่น้องชาวตำบล อ่ะขอโทษนะเจ้า ชาวดอกคำใต้ผู้คนนะเจ้า ช่วยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องบิวกันนักๆนะเจ้า จะปลบน้อยปลบหน้าก็แค่แค่ปลบมือให้น้องบิวคนนี้ตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
นะ มหาชนค่ะ
หนึ่งพวงนะครับ
มาลัยหนึ่งพวงกี่บาทนะคะ
ต่อหนึ่งคะแนนหนึ่งพวง
ยี่สิบบาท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 นะคะ
ยี่สิบบาท
สังเกตแต่ละท่านนะคะตอนนี้ใช้สมาธิเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับกรรมการ ค่ะเดี๋ยวขอให้สาวงามของเราทั้ง สิบห้า หมายเลขนะคะ เราขยับชิดกัน เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบโอเคแจ๋วนะคะ นะคะนางงามของเรานอกจากจะสวยสดงดงามนะคะในเรื่องของความปราดเปรื่องเรามีเพียบพร้อมนะคะ มีหมายเลขในใจหรือยังคะ หมายเลขอะไรคะ อ่าเนี่ยมีกำลังใจมาด้วยนะคะผู้เข้าประกวดทุกท่านค่ะ
ทั้งสิบห้าท่าน
สิบห้าสาวงามค่ะ และหลังจากนี้นะคะสาวงามของเราทั้ง สิบห้า หมายเลขจะเดินโชว์ตัวอีกรอบหนึ่งพร้อมกับรับมาลัยค่ะพร้อมหรือยังครับมาลัย เราจะรับมุมด้านโน้นนะคะค่ะมุมฝั่งทางทิศทางทิศใต้นะคะของตัวไอค่ะ ค่ะ และด้านหลังเตรียมพร้อมนะคะรับมาลัยแล้วก็นับมาลัยด้วยนะคะ ได้ทั้งสองฝั่งของหัวตัวไอนะคะทั้งฝั่งทิศเหนือและทิศใต้นะคะ เอาตรงไหนคะท่าน
มุมครับมุมตรงมุมนะครับตรงมุม
เอาตรงมุมค่ะตรง
ตรงมุม
มุมโน้นได้ไหมคะ
ได้ครับทั้งสองมุม
ได้ใช่ไหมคะ เอาให้พิธีกรได้ไหมคะ ให้พิธีกรได้ไหมไม่ได้
ด้านหน้า ด้านหน้าไม่ให้นะครับถ้าให้นับเป็นของพิธีกรหมดเลย
นะ ด้านหน้าไม่ให้นะคะเพราะว่าจะบดบังนะคะวิสัยทัศน์ของท่านกรรมการนะคะ
ใช่ครับ
อย่าลืมบันทึกภาพด้วยนะคะเป็นภาพนะคะที่ระลึกแห่งความทรงทรงจำนะคะของแต่ละสาวงามที่ได้รับนะคะอาสินน้ำใจจากท่านนายอำเภอดอกคำใต้ค่ะ ลูกจ๋าลูกจ๋ายิ้มยิ้มยิ้มให้นายอำเภอด้วยลูกค่ะ ท่านจ๋าท่านท่านท่านจ๋าท่านแทรกเข้าตรงกลางแล้วบันทึกภาพเลยค่ะ ระหว่างหมายเลขเจ็ดกับหมายเลขแปดค่ะท่านแทรกเลยค่ะ หมายเลขเจ็ดกับเลขแปดนะคะแพ้แต่จะคิดนะคะมองอิจฉาในอำเภอพิธีกรชาย ขอบพระคุณนะคะท่านศักดิ์ชัยโชติมานนท์อำเภอดอกคำใต้ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะ เชิญนะคะสาวงามหมายเลขหนึ่งค่ะนางสาวพรทิพย์เลือกค่ะน้องแอนนานะคะ โชว์ตัวแล้วก็รับมาลัยด้านหน้าค่ะ
โชว์ตัวอีกรอบหนึ่ง
ตามติดๆด้วยหมายเลขสองเลยค่ะนางสาวปิยพรหอม
รับแต่พวงมาลัยนะครับดอกไม้ไม่รับนะครับ
รับได้แต่ไม่นับเป็นคะแนนค่ะ
ใช่ครับ